ท่านศรีสุวรรณบอกว่าจะดำเนินคดีคนที่ออกไปชุมนุมม็อบ
พี่คะตำรวจ
หยุดหยุด หยุด
ใครไม่เกี่ยว
หยุดหยุด หยุดหยุดไปคนแก่มันคนแก่ ไป
อย่ารุมนะ
คนแก่
อย่ารุม
ปล่อยปล่อย
ถ้าแน่จริงอย่ารุม
คนแก่ปล่อยปล่อยคนแก่มึงก็ปล่อยคนแก่มึงทำอะไร
อย่ารุม อย่ารุม
จะแยกที่อะไรมึงปล่อยคนแก่อยู่เมื่อกี้มึงแยกที่อะไรฮะ
ปล่อย ปล่อย
ฮะ
ปล่อยปล่อย
เออมึงปล่อยคนแก่ทำไม
ปล่อย
มึงกันเฮียอะไรกูเห็นมึงต่อยอยู่ไอ้สัตว์นี่โน้ตนี่กูแบบครบไว้หมดเลย
กันเฮียอะไร กูผิดก็ดำเนินคดีกูได้
เออ
นี่คือการตบสั่งสอนมึงร้องทุกเรื่อง
ร้องหมดที่รัฐบาลชุดเก่ามึงไม่ร้องไอ้เหี้ยมึงนั่นเลว
มึงร้อง
ไม่เอาออกมาออกมา
เด็กก่อม็อบกูถามหน่อย คำว่าปฏิรูปแปลว่าล้มล้างมึงไปเรียนมาตรงไหนศรีสุวรรณจันยา คนอย่างมึงอะแม่งโคตรเลวแก่กะโหลกกะลาแก่เหี้ย